โอ้ยโอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยบักหลายเลย
โอ้โอ้ ปาดบัดนี้แม่
ปลาบักหลายเลย
ปาด
เจ้า บักหลายเลย
ปาดบัดนี้แม่
เฮ็ดจังได๋มาได้ดิ
ปืด
เฮ็ดจังได๋มาได้ดิ
ปืดพี่น้อง
ว้าวคือเป็นจังซี่ผมบ่เคยเห็น
อืม
ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่ยกสะดุ้ง แต่ว่า อยู่อันพี่ได้พี่น้อง อยู่ทางหนองพอกพี่ไหมพี่น้องมันเป็นห้วยบ้าน ที่แรกก็ยกห้วยบ้านอยู่ทางกันทวัดเนาะอันนี้ก็เป็นห้วยบ้านด้วยกันพี่น้อง
มันเป็นห้วยบ่มันเป็นจั่งซี้แหมพี่น้อง
มันเป็นคลองลงกันใส่บึงไหม
มันเป็นอั่นร่องนำไร่นาน่ะมันก็
อ่องแล้วก็ลงไปใส่บึงนะพี่น้อง
บอกบ่ถูก
ก็ว่าไปปลาน้อยก็เลยเอาสะดุ้งเส้นเคืองมาบ่ได้ตาบเขาเจ้าพากันตาบได้พี่น้องของผมเส้นเคือง8 ศอกพี่น้องเอาทะลุนกันเลยครับพี่น้อง เพิ่นมาได้อยู่ว่าซั่น <laughs> เปล่าแล้วเพิ่น <laughs> เฮียลงหันเด้อปลาก็ได้ เอาจังไปหมุนเอาเนาะไป
ถือของไปนำนั่น
โอ้ยถือพันได้ถือพัน ปลาเฮียเด้อ
มีปิงบ่ล่ะ ปิงน้อยก็มีเดะ เอ้า
นี่ มันเดี๋ยวเพิ่นได้แล้วนั่น เขาคือบ่ได้คือเพิ่น โอ้ยเขาคือลงคักแท้ เจือมันเป็นการ
เบิ่งกันน่ะ มี
นาที
เฮ้ยนั่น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 
เอามันยังล่ะ
อิหยังอะ
<laughs> ตัวหนึ่ง
ปลาปกพี่น้อง
นี่ตัวหนึ่ง
ปลาปก
ปลาโป๊ก ตัวนี้หน่อยพอดีทอด มันก็สิลงมาจากให้หน้าผมเลย
แม่น พู้นลมอวยพี่น้องโอ้
ให้เทียบปลาใหญ่เขาเฮ็ดจังได๋ <laughs> มีปลาโลดอยู่บ่ โอ้บ่เขาเลย
เพราะรถมันต้องร้อนร้อน
ยกดูๆก็ได้ดูๆ ฮะกัดฟ้าวเอาเนาะ
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
สองตัวสิ
ไปยังไง
นี่แต่ตัวน้อยๆจัก โอ้ยโล่มคือคักโล่มคักแท้
เออมื้อนี้ลมอวยครับพี่น้องลมวือๆเลย
ปลาให้เรียนยกลัดล่ะติ <laughs> หาวน้ำปลา ปลาอีหยังล่ะเนี่ย อุ้ยคือจังป่านั่นเนาะ
ปลาหยัง
ปลานวลจันทร์เนาะ มันคือปลานวลจันทร์เนี่ย มันเป็นไปได้บ่ปลานวลจันทร์น้อยตัวนี้
อาจจะแม่นเดะเพราะว่าเขาเจ้าปล่อย
บ่รู้คือกัน คือนวลจันทร์คือยีสกไปนี่นะ
อืม
ยกดูๆก็ได้ดูๆ
โอ้
โอ้
เต้นออกแล้วโอ้โอ้
ออกจ้อย
โอ้สองสองพี่น้อง
อุ้ยต้องยกดูๆได้หนิเจ้า มันออกไหม มันเข่าอยู่ดิ นี่ตัวน้อย อุ้ยเขาคือบาทตั้งสี่กระมวลแล้ว
ปลาลม ปลาลมอวยสิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องมันบ่ได้ตัวใหญ่เด้อ มันเป็นอั่นปลาน้อยเด้อ
ปลาสูตร ได้ปลาสูตรพ่อแม่ ฮะ อุ้ยพอคอยบ่เปลี่ยน
<laughs> เฮ็ดบ่เป็นแม่ดึงเชือก
ไปยกทวนยกทวนรถแล้ว อุ้ยแต่ว่าไปทางนั้นบ่คือกว่าบ่เนาะ นั่นนี่
คือกันนั่นล่ะ
แม่นบ่ นั่นแรงไปไหนเนาะ แต่ว่าเขาบาทละตัวสองตัวกับมวนเด้คอย
หึนั่นนั่นแล่นแล้วนั่นแล่นแล้ว
นั่นเด้แม่นยังละบัดนี้ โอ้ย
โว้ว
โอ้
โอ้บาดนี้แหม
แม่บาทนี่แม่ เป็นซีฟ อุ้ยแม่ อุ้ย บ่ไปไสได้บัดนี้ อุ้ยได้เป็นซีฟเลยน่ะ
เออ
เอาซองกันน่ะเฮ็ดจังไดนี่
อืมโอ้
อ้าว
เอาพือดีๆกันนะ
เฮ็ดจังไดล่ะมันมือหนึงจับอันนี้อยู่
พู้นพี่น้อง
เอามายกให้แม่พี่ มายกให้แม่ มายกแม่ มาแม่เจ้าแม่เอาสมอมันบ่เจ้า เอามันคือจังป่ายีสกปานนจันอีหลีเด้
เออ
บ่มันแม่นซะบ่เนี่ยมันใหญ่ขึ้นเฮ็ดจังได๋ แต่ว่าปลาขาวหน้าคือบ่เห็นว่ะ <coughs> แฮ่งยกดูแฮ่งได้เนาะ ต้องยกดูดู
ไปล่ะ
อยู่ไสล่ะ
<laughs>
คาตะบ่ บ่ได้จักโตเลย มันบ่แก่ว่ะ อยู่น้ำอุ่มเต็มอยู่ ปลาตะเพียนใหญ่ก็บ่มีนะเนาะ ปลาตะเพียนมาถึงเลย ลงผุ่นไปแล้วเนาะ มันบ่ขึ้นมาพี่ดอก ตอนน้ำขึ้นข้างแม่ได้ไปเก่งบ่ โอ้ยแต่เก่ามันได้ได้สุปีนะ ปลาบ่อนดีๆยังวะ มีเข่าบ่นี่
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
สองโต
สองตัวอยู่พี่น้อง ปลาขี้ขมตัวนั้น
จากมันคือปลานวลจันทร์
ปลาขี้ขม
ปลาขี้ขมก็สิบ่ได้คั่วซะบ่
อืม
มีเขอหูนี่มาเลยนี่มีเขอนี่ แล้วท่านได้หูมันบ่นี่ เออ อ๋อหันเรามาแล้วสิเหมือนมือเลยนะ <laughs> แม่น โดดออกอีกซะ
อืมโอ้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 ได้แล้วบาดนี้
อันนี้โอ้โห โอ้
พี่น้อง ตะมันอยู่เดะล่ะ
บาท5บาท6ม่วนซะแล้ว ถ้าเราเห็นน้ำบนละนั่นนะเออ
เห็น
เอานี่มาเบิ่ง
ผู้ลมแรงแท้ล่ะบัด
เฮ็ดจั่งใดนี่จั่งซี้เหรอสิบ่เหี่ยบ่
เออจั่งซั้นล่ะ
บ่แม่นย้านมันเหี่ยความหมายน่ะ อุ๊ย สะดุ้งอันแนวตักขาดรอดพุดตัวหนึ่ง ดูทางโยกกับดูทางใด มันโยกกับมันได้
มีบ่ บ่มี
อุ้ยลงไปเนี่ย
เออลมแรงคักมื้อนี้ อุ๊ยลมแรงลมแรง ลมแรงโพด
ดูก็ได้ดูพี่น้องมา พุ่นมองได้ป่าโอ้ยยาก นะครับลง
โอ้ยบ่ต้องไปพู้นดอกมันลึกผู้ถ่ายสิจั่งใด
เออถ่ายแล้ว สิพาไปเบิ่งหม้องเอาปลา
อืมย้านปลิงไต่
บ่มีปีงอยู่นี่นะ แต่ว่าก็กัดแม่แล้วเหรอวะ
<laughs> ย้านปลิงไต่บ่ไหวดอกพี่น้อง อู้ลมคักมื้อนี้
โอ้ยคือล่ม
ลมลมลมอู้ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ย ปลาสูตรตัวนึง ปลาสูตรใหญ่บ่มีสีใส่แต่สูตรน้อย
ลมลมมื้อนี้ ลมอวยลมอวยพี่น้องเอ้ย
ทอดเดี๋ยวตำบักหุ่งโอ้ยบ่มาแล้วก็ได้ตั้งแต่ต้องไปนั่งคั่วเด้นี่ ปลาสูตรสิไปคั่วจั่งใด ไม่อีกแล้ว ผู้เอาปลาไปส่ง เพิ่นว่าก็จะเป็นยกดูหลาย <laughs> เพิ่นข่อยยก10เที่ยเจ้าบ่ได้ยก <laughs> ข่อยยกดูหลาย โอ๊ยโอ๊ยมึงปลาเข้าแล้วแน่
พู้น แม่ถูกแม่ยกอยู่ทางพู้นเอ้า
ข่อยเข้าซุบาทเนาะ
ทางนี้ก็ได้
ข่อยยกดูข่อยก็เข้าเด้ ใส่ล่ะ
ไสล่ะ
ใส่ล่ะ
ไสล่ะ
นี่ก็บาทได้บาทบ่ล่ะ บุ้ย้
บุ ย
หายเพิ่นเบิ่งแหน่ เพิ่นได้หลายกว่าย่าๆอีกเด้นั่นน่ะ
พูดนะ
ซุมย่าๆยังบ่ได้ปานนั้น
อันคนก็สิบ่แตกออกมาบ่แม่ <laughs> หิวไป
คนเห็นน้องเจ้าสิแตกออกมาวุ่นๆเด้อมึงเด้อ 3-4 โลได้เด้นั่นน่ะ โอ้ยอยู่หน้าเลยไหนล่ะได้บ่
โอ้ย
อยู่บ่
โอ้ยอยู่เดี๋ยวสองเดี๋ยวสอง
วิข่าวหน้าผมนะ โอ้ยอยู่ใกล้ๆตัวนี้ ไปทำสอง
โอ้ยล่มล่มล่ม
อัดตู้เย็นไว้ไข่มันเน่าน่ะ ใส่ซ่องฟีดกันเลยตัว อุ้ยปลาบอด พี่น้องเฮ็ดจังไดล่ะปลาบอด
โอ้ยล่มแท้ ล่มแท้ ล่มแหม
เออลบอยู่
ล่มล่มล่ม
ลบอวยอีหลีดินี่ โอ้มันแห้งเลยเป็นเลี้ยงงัว หัวลมออกเขาเอิ้นหัวลมออกพี่น้อง บ้านเขาเอิ้นลมอวยเขาเจ้าเอิ้นหัวลมออกโอ้เนาะ คือลมนอน
นั่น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 
เด่นดิ
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวหนึงตัวหนึง
อุ้ยได้ตัวนี้หน่อยนี่คือตัวมวนดีกว่า มวนพวกมวน ไปที่ไหน เที่ยเดียว เห็นบ่ล่ะก็บ่มีอีกเลย
อุ้ยอันนี้ลายละ
นี่เที่ยเดียวได้เป็น10ตัวนะ แยบแล้วพวกนี้โยกไปเลยนี่มึงแยบสุดแล้ว โยกก็คือบ่ได้เลย หามันสั่นจึกลงพอดี เพื่อนไม่มีมายกแล้วหนู นั่นได้แล้วตัวนึงโอ้สอง
อืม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 เนี่ยยัง
หรือสามโอ้สอง
สองตัว
แม่นอยู่เรื่อยๆ ม่วนต่อ
ปีนี้บ้านเราท่วมบ่โดนดอก ก็หัวลมออกล่ะ
ท่วมจ่อๆสิ
อือ ท่วมจ้อจ้อ ท่วมบ่โดน
ยก10เที่ยแล้วนี่ยกอยู่ อยู่ไสล่ะ
แต่ว่าสุรพรเราสิมีปลาบ่ มันบ่ท่วม
นี่ เพิ่นว่ามันอยู่โคกอยู่พายอยู่
ไม่ มันบ่ท่วม มันบ่รวม
บ่ท่วมจั่งใดท่วมฮอดเทิง จะได้ปลาค่อจักตัวเด้เนาะ ได้ป่นเนาะ
ปลาก็เต้นยุบยุบยุบมา
นี่คือเป็นหนักๆนี่
ไสเดี๋ยวนี้ หนักนำหยัง
หนักสะดุ้ง น้ำดี
มันดูดสะดุ้ง
สะดุ้งมันดูดเลย เสียงมันตัด
เข้าไปยอในพู้นน่ะบ่ได้ นาเพิ่น
กินน้ำเย็นว่ะ
เออ ไปกินน้ำเย็นเรือนผู้ใหญ่บ้านนี่ยากอีก
แต่ยกนี่เพิ่นก็ยังจม ปลาคือสิหลายครับ
หือ ติดอยู่หู
อิหยังล่ะ
ติดอยู่หู
<laughs> ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็เอาอยู่พี่น้อง พอได้หมก
มื้อเช้าเราบ่ได้ไปหนองแสงเนาะ
คือสิหลายเนาะ
อืม
ไปสุดๆเลย เออมื้อแลงยังไปหนองแสง
ห้วยบ้านก็บ่ทันได้ไป
เอ้าโอ้ เข้าบักหลายเลยนะโอ้ย ถือว่าบ่หลายบ่ส่ำนี้ เอาน้ำเพิ่นกันนะเฮา เอาน้ำเพิ่นกันนะเฮา คือเสร็จละ
แต่ล่ะ เออ เดี๋ยวของเราได้ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งก็เอา นี่แหมมันจึกลงพอดีเลยมันคือบ่หมานปะ มันทันแล่นเนาะ
อืม
ปลาเข้านาบ่หรือปลา ก็บ่แม่น ทีมงานกับยานอีปิง
ย่านปิงไตพี่น้อง
โอ้ยย่านในภาษาปิง เป็นภาษาจับ เบาๆ
อืม ตัวหนึ่งยี่หูโอออกแล้ว
จักตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใส่ใส่ใส่อู้สอง
อุ้ย 3 4
สามตัว สี่ตัว
ขึ้นบักหลายนึงดิ
ปลากำลังแล่น
ตัวคุณน่ะ อีกตัวหนึ่งค่ายอยู่ตรงนี้ ที่ไหน มา ได้ ตัวที่ว่ามา ข้าวเดียว ทอดปีกทอด ทอดกินเลย นี่เนาะเขาจะเอินลมอวยเนาะ ลมอวยมา โอ้ยโอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้
อุ้ยบักหลายเลย
ปาดบันนี้แม่
ปลายบักหลายเลย
ปาด
เจ้า บักหลายเลย
ปาดบันนี้แม่
เฮ็ดจังได๋มาได้ดิ
ปืด
เฮ็ดจังได๋มาได้ดิ
ปืดพี่น้อง
ว้าวคือเป็นจังซี่ผมบ่เคยเห็น
โอ้ยบักหลายเลย
อุ้ย มันลงมาหรือมันจังไดนี่เหรอ มันลงมาหรือมันขึ้นมา
โอ
พี่น้องจังได๋ตักบ่ได้หรอ
้ยบักหลายเลย
อุ้ยคือหลายแท้
เอาบ่เบิด
ปาดหลายคักหลายเนี่ย มันลงมาแต่หนองพุ่นบ่ นี่มันมาแต่ทั้ง
มาแต่ไหนามาแต่ไหนา
มันมาแต่เทิงผีเด้เพราะว่าคันมาพุ่นมันก็ต้องผ่านเราแม่นบ่
เออ
ปาดพี่น้อง
มันมาแต่ไหนา
มึงเนี่ยล่ะ อึ้งปึ้งอยู่ ว้ายจะได้บ่ได้นี่ป้าเมีย
โอ้ยลมแห้งลมแห้งพี่น้อง
มาใกล้ๆกันนะ โอ้ยตายเฮีย เบลอ
เว้ยหลายคักเอ้ยบัดนี้
ป๊าดเข้าคักเข้าแน่แท้เนาะ เข้าจนสะออนหลาย มาอีกบ่เอาอีกกันนะเฮา สองเทียสามเทียกันนะ นี่ใส่ละ
<laughs> บาดมันบ่มามันก็บ่มาเด้
ป้าที่เขาครับแต่ว่า นี่มันลงมาคิดว่า มันบ่ได้มาจากทางเราดอกมันลงมาจากนี่
อืม
ป้าจะมาเขาคักเขาแน่แท้ ถือจัก2 บาทเนาะเต็มห้องเลย บ่ได้เมียดอกเจ้าเสื้อข่อยนี่
พู้นแม่ก็ได้
เออมีข่อยอยู่เป็นหมู่อยู่
แม่ก็ได้พี่น้อง
อยู่ผู้เดียวมันจังบ่เป็นตาอยู่
บาทสองบาทสามคือกัน
อยู่นี่ล่ะ โดนๆมันเนี่ยสิได้เทื่อนึงเนาะจังซี่ เออ <laughs> บ่ได้มีให้เห็นดูๆได้เนาะ แม่นอยู่ โอ้ยมันบ่ค่อยมีมาอีกเลยเห็นบ่
เออมันก็มาเป็นบาท
เออมีเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ ป้าเข่าแบบสะอ่อนแห้ง ไม่จะฝูงกันนะ เป็นไปได้บ่ ก็บ่หลาย โอ้ย สองสามเที่ยแล้วได้บ่ได้จักตัวเลย
อันนี้มา
มากอะมากคักมากโพดมากเหลือเนาะ
เออ
แบบบ่ฮู้พร้อมเลยว่ามันมา ยกขึ้นจั่งใดจั่งสิรวบเต็ม เอาไม่หยังหั่นไม่หยังหั่น
ลมลม
ข่อยส่ง เจ้าก็อย่าไปยกดูหลาย โตวะ
นี่จักตัวบ่ ตัวบ่
อุ้ย นี่มันเพิ่นให้สุด
ป๊าดแม่แหม
เอาแม่นหยังบัดนี้แม่แม่นหยังนั่น
ปื๊ดพู้นน่ะ
อุ้ย บ่ได้เมียดอกเจ้าห้วยเสื้อข่อย
มันขึ้นมาทางล่างก็มี
มันลงมาจังซี่แล้วมันก็ไปพุ่นเนาะ
อืม
คิดว่ามันก็แล่นมันเข้าทางไหน ก็สิฝูงเดียวกันละมั้งลงฮอดเรานี่แหม
อืม
คือบ่ค่อยเห็นปลากระโตสองตัวเจ้า ดีมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เพิ่นจะเอาไปใส่ตู้เย็นไปให้นางหนิงค่ะ ทอดเดี๋ยวตำมือ
แม่น แต่ว่าต้องใส่ขี้ก่อนคือเก่า
บ่ใส่แล้ว
บ่ใส่จั่งใด บ่ใส่มันก็เน่าเนาะ
มีปากกาก็ได้ บ่ฮู้ว่ามีปากกา มาอีกบ่ เดี๋ยว ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง มาเด้อพี่น้องมาตึกปลาหัวลำอวย อวยแล้วอยู่บ้านอวยแล้ว
หัวลม พูนโอ้ยเบิ่งบาดตามบาดที หนักกว่าเราอีกเนาะ งานเต็มของเสร็จสิได้เมีย เอามันหยังล่ะหัวสุก
อิหยังอิหยัง อิหยัง
คือหัวสุก
หัวสูบอยู่ทางนอกพู้น
อืม
มื้อแลงเราไปตึกพบพระมื้อแลง
ผมพานอนพระบ่
อืม เปรียวปลาปกพี่น้อง
ปลาปกหลายปลาปกขี้โคลน
ปลาปกหลายอยู่หั้น มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่
หาเที่ยกระปุกได้ปลานี่พี่น้อง ปลาใน
จะเป็นปลาปกปลา อิหยังเกาะรึ ปลานั่นครีบแดงแดงแหม
ไปดอกดู
เออสอยดอกดู่ ก็ยกไวสมเพิ่นว่า
นั่นดีไม่ยังกัน
อุ๊ยๆนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
ไม่ยังกัน
นั่นเด้นั่นเด้
นี่เด้ใส่ดอกดู
นี่เด้ ปลาปกรึสอยดอกดู่
ดอกดู
สอยดอกดู่พี่น้อง
โอ้ยสะดุ้งโอ้ยแนวตากขาดนะ ต้องไปซ่อมเลย
เอาอีกจักบาทเนาะพี่น้อง
แต่เบิ่งผลงานเลยครับ
เราจะมาเบิ่งผลงานกัน
7 โลครึ่งดู
ผลงานอยู่ในคอก พู้น แม่เลาได้ดีดี แตกซัวๆอยู่ อุ้ย
ยังออกแล้วบ่
โดดออกแล้ว โดดออกอยู่หัวมุม
เอาไม่ยังบัดนี้
อุ้ยแม่งนำนี่ ว้าว พี่น้อง
ไม่ยังบานนี่ ไม่ยังบานนี่พี่น้อง ปลาห่วมลงมาตัวนี้ แสดงว่าเขาต้องยับไปอีกครับ
นับไปอีกน้ำก็ท่วมบูดละ เอาโยกให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปยับไปยับไปพูดไปบ้างทั้งหมด
สิย้ายไปไส
บ่สิยับไปทั้งหมด
พี่น้อง ตึกคราวเดียวเบิ่งผลงานเรา โอ้ยได้เป็นหมก ได้เป็นหมกเลย พู้นส่วนมากจะเป็นปลากุ่มพี่น้อง ปลากุ่ม โอ้บ่แม่นปลากุ่มเว้าผิด ปลาอิหยังเกาะปลาปูก ปลาปูกปลาขาวนาปลาขาวมน เอ้า เอาลาพี่น้องแหน่
เอาขั้วหน้า
เอาก็ลาพี่น้องติล่ะ
เบิ่งระบบผลงาน
เออ
ครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องมานอยู่ได้แต่เป็นหมานปลาน้อย <laughs> โอเคครับทีมงานไก่เบิ่งแล้วเนาะเอาทอรุ่นมาท่าไปน้องกันครับ ผลงานกับพ่อได้อยู่พี่น้อง เอาแม่นหยังบานนี้
ป๊าดพู้นน่ะ
เออขออนุญาตได้ไปหาเล่าอยู่นี่ ข่อยคือบ่ได้ปานนั่น ข่อยคือบ่ได้ปานนั่น
เออคืออยู่ทางนี้
ไปจากเข้าอีกแล้ว
เฮ้อๆๆๆ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เขาเจ้าได้บัตรละกรอบเจ้าของได้บัตรละโตก็พอพี่น้อง
เก็บเลยเก็บ
เอาจั่งพ้อกันคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ไปแล้วครับ